สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันอังคารที่ 14 พฤศจิกายน 2023 กันอีกครั้งนะครับ พึ่งพาการกระทำดีของตนเอง เพื่อจะรอดพ้นจากการเป็นคนบาป ท่านทำได้หรือ พระเยซูถาม ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 7 ข้อที่ 24 ถึง 27 พระเยซูตรัสว่า ฉะนั้นทุกคนที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเรา และนำไปปฏิบัติ ก็เป็นเหมือนคนฉลาดที่สร้างบ้านของตนบนศิลา ถึงฝนตก กระแสน้ำท่วมท้นขึ้นมา และลมพัดกระหน่ำบ้านนั้น แต่บ้านก็ไม่ได้พังลง เพราะมีรากฐานอยู่บนศิลา ส่วนผู้ที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเรา แต่ไม่ได้นำไปปฏิบัติ ก็เป็นเหมือนคนโง่ที่สร้างบ้านของตนบนทราย เมื่อฝนตก กระแสน้ำท่วมท้นขึ้นมา และลมพัดกระหน่ำบ้านนั้น บ้านก็พังทลายลง ความหมายคือ ใครก็ตามที่ได้ยินคำประกาศเรื่องเกี่ยวกับสวรรค์ของพระเยซู แล้วนำไปปฏิบัติตาม คือวางใจในพระองค์ว่าเป็นพระเมสสิยาห์ที่พระเจ้าทรงส่งมาช่วยเหลือมนุษย์ให้รอดพ้นจากความบาป คนนั้นก็ฉลาดสร้างชีวิตไว้บนศิลาอันมั่นคง แข็งแกร่ง คือการพึ่งพาในการกระทำของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขน วิญญาณของเขาจะได้เข้าอยู่ในสวรรค์ทันที และรอดพ้นจากการพิพากษาลงโทษหลังความตาย ส่วนคนที่ได้ยินข่าวดีของพระเยซูคริสต์แต่ไม่วางใจในพระองค์ ผู้นั้นก็เหมือนคนโง่สร้างชีวิตของตนไว้บนดินทราย พึ่งพาในการทำความดีด้วยตัวของเขาเอง ซึ่งฐานรากไม่มั่นคง วิญญาณของเขาอยู่ในบาป อยู่ในความสาปแช่งนิรันดร์ เป็นศัตรูกับพระเจ้าหลังความตาย วิญญาณของเขาก็ต้องอยู่ในที่ที่ไม่มีพระเจ้า ต้องถูกพิพากษาลงโทษนิรันดร์ พระเจ้าอวยพรครับ